พูดถึง ลุงตู่แล้วก็พูดถึงลุงป้อมบ้างไหมพลังประชารัฐค่ะส่งแม่ทัพกทมคุณสกลทีลงพื้นที่
อ่า ครับ
ตัวของคุณสกลทีนะคะเขาลงพื้นที่ไปที่ตลาดสัมมากรอยู่ที่เขตสะพานสูงนี่ขึ้นอยู่บนรถแห่เนี่ยนะคะก็มาช่วยคุณณัฐยาแดงบุหงาผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่19มีนบุรีสะพานสูงหมายเลข10นี่ต้องพูดให้เยอะนะคะเพราะว่าเบอร์ที่เกี่ยวข้องเขาเยอะจริงๆนี่เป็นเจ้าของพื้นที่มา2สมัยแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยค่ะขึ้นรถหาเสียงเลยนะคะก็ย้ำบอกว่าพลังประชารัฐนะมีนโยบายลดราคาก๊าซทันทีที่เป็นรัฐบาล
อืม
เหลือถังละ 250แล้วทุกวันนี้ถ้าลดเลยไม่ได้อะค่ะลด
ครับ จริงๆทุกวันนี้ท่านก็เป็นรัฐบาลนะ
ก็ลดเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ย250ไปเลยอะ
ครับ
หรือว่าต้องอ้าวเลือกกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้นะ 250
หรือ ว่าต้องเป็นแบบลุงตู่
ยังไงคะ
ก็คือว่าลุงตู่เนี่ยก็มีคนถามว่าเอ๊ะท่านอยากทำอะไรหลายอย่างท่านไม่ทำเลยล่ะท่านก็บอกว่าท่านเป็นรัฐบาลก็จริงเป็นนายกก็จริงแต่ท่านไม่ได้ดูคุมพรรคการเมืองไม่ได้
แต่บิ๊กป้อมคุมอยู่
ท่านก็เลยต้องมาตั้งพรรคฉะนั้นถ้าบิ๊กป้อมเนี่ยไปถามว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ทำไมไม่ลดราคาแก๊สเลยบอกว่าท่านเป็นรัฐบาลก็จริงแต่ท่านไม่ได้เป็นนายกไง ต้องเป็นนายกก่อนเลือกให้เป็นนายกก่อนอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นทั้งนายกด้วยแล้วก็คุมพรรคการเมืองด้วยถึงจะทำได้อย่างนั้นใช่ไหม ก็ว่าไป
สำหรับคุณณัฐยา นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะครับก็จะรู้จักกันดีเป็นดาราดัง
เนาะ
ในอดีตนะครับ ระดับนางเอกเลยนะครับคุณณัฐยาแดงบุหงาแล้วก็เป็นมุสลิมด้วยนะฮะแล้วก็เขตสะพานสูงเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมเยอะครับ
ค่ะ อืม